พ่อ ไม่สบายขนาดนี้จะไปรับหลานไหวเหรอ
โรงเรียนหลานแค่นี้เอง ขับไหวน่าไม่ต้องห่วง
ป้านี ของเยอะขนาดเนี้ย เดี๋ยวหนูเรียกวินให้ไหม โอ้ยเปลืองเงิน เข้าซอยไปนิดเดียว ขับไหวอะ
เฮ้ย ไอ้ชาย เมาแล้วนะมึง นอนนี่เหอะ กูไหวนะแก้วเดียวเอง บ้านกูอยู่แค่แยกหน้านี่หว่า ขับไหวเว้ย
เออเสียหลักจะล้ม
เคยไหม เหนื่อยแทบหมดแรง แต่ยังไงก็บอกขับไหว เคยไหม ดื่มแค่เดียวใกล้แค่นี้ก็บอกขับไหว แล้วถ้าวันนี้คุณไม่โชคดี
ขับไหวเว้ย
ขับไหวอะ
ขับไหวนะ
ถามตัวเองหรือยังว่า คุณรับไหวไหม ก็ผลที่จะตามมา